Samsung Galaxy A56 อาจมาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด 12 ล้านพิกเซลตัวใหม่ หลังจากใช้เซ็นเซอร์เดิมมา 4 ปี Samsung นะครับได้เปิดตัวมือถือระดับกลางก็คือ Samsung Galaxy A55 ไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา และช่วงนี้ข้อมูลสเปคบางอย่างเนี่ยของ Galaxy A56 รุ่นต่อไปเนี่ยก็เริ่มทยอยออกมาให้เห็นกันบ้างแล้วครับ ล่าสุดนี้ก็มีข้อมูลใหม่เปิดเผยมานะครับว่ารุ่นใหม่เนี่ยจะมีการอัปเกรดกล้องหน้าและเซ็นเซอร์ตัวใหม่ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล นอกจากจะเรื่องกล้องแล้วยังมีข้อมูลเรื่องอื่นอีกนะครับ มาดูรายละเอียดกันครับ ตามข่าวลือแจ้งว่ากล้องหน้าเนี่ยมีการอัปเกรดจากเดิม 32 ล้านพิกเซล เปลี่ยนมาเป็น 12 ล้านพิกเซลแทน ต้องบอกว่ากล้องหน้า 32 ล้านพิกเซลเนี่ยถูกใช้มาตั้งแต่ Galaxy A51 ตั้งแต่ปี 2020 ถือว่าเก่ามากๆเลยนะ อย่างไรก็ตามนะครับก็มีการอัปเกรดในรอบนี้ก็น่าจะเพิ่มความสามารถในการเซลฟี่ให้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะการถ่ายภาพที่มีแสงน้อยครับ โดยทางชิปประมวลผลเนี่ยคาดการณ์ว่าจะให้เป็น Exynos 1580 และเห็นว่าจุดเด่นของเครื่องนี้นะครับก็คือรองรับ Android 6 ปีเลย และเป็นไปได้สูงเลยนะครับว่าการเปิดตัวของ A56 เนี่ยอาจจะเปิดตัวในช่วงเดือนมีนาคมปี 2025 ครับ